สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มามาครับมื้อนี้ได้เมนูก๋วยเตี๋ยวครับผม ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง ปรุงรสจักหน่อยครับผม พริกป่นนี่คือเก่าครับ เปรี้ยวจักหน่อยครับผม นัวนิดนึงครับ อืมเป็นตาจวดแต่ครับพี่น้อง แดงจึ่งครึ่งเลยบัดนี้ อืมสุดยอดครับผม พริกไทยจักหน่อยครับ แคบหมูเฮาครับผม บ่เผ็ดแห้งปานใดครับพี่น้องพอดีเลยครับ เผ็ดหลายก็บ่แซ่บนะครับผม ตัวนี้น้ำคลุกคลิกครับ ผมบ่มักน้ำหลายเนาะครับผม น้ำคลุกคลิกเครื่องปรุงแน่นๆครับ อืมคักคักครับผม สัวใช้น้ำกันนะครับพี่น้อง อืมข้าวบ่ลม อืม อิ่มพอดีครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งพิเศษครับผมกับแคบหมูห่อหนึ่งเนาะครับผม แล้วคาบไปอีกแล้วครับ ก็ขอบอกขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเด้อครับผม ที่ติดตามรับชมบ่าวเล็กครับ มื้อนี้ก็สิได้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ